สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม EA Sport FC Mobile นะครับผม บอกเลยนะว่าเกม EA เนี่ยทำดีนิดนึงนะครับผม อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับ ข้อผิดพลาดซึ่งผมเจอมากับตัวนะครับผม ก็คือการที่แย่งบอลอยู่ดีๆนะครับผม แย่งบอลนะครับ แล้วบอลเนี่ย แล้วอยู่ดีๆ EA เนี่ยก็เปลี่ยนตัวเลยนะครับ นะแป๊บนึงนะผมดูก่อนสูงสูง 193ครับ อันนี้188แน่นอน ทีอาร์นี่188นะ187เออ นี่อย่างน้อยก็ใกล้เคียง ร้อยไม่ถึง โอ้โห สูงสุดเลย สูงสุด เอาไว้ตรงกลาง นี่แหละ ถูกแล้ว นี่ครับ เจมี่วาร์ดี้ ผมก็เปลี่ยนออกจะเป็นเลวานดอฟสกี้อีนะครับผม เลวานดอฟสกี้นะครับ เลวานกี้ กี้ กี้ เลวานดอฟสกี้ เลวานกี้ สะอึกซะด้วย เลวานกี้ครับ เลกี้นะ ยา ว้า อูว้า อา อูแม่ อะไรอ่ะ อูว้า อูแม่ ไม่มีคนขายซะด้วย อ้าว เจริญจริงๆ ไม่มีคนขายเนี่ย อ้าว อีกรหัสหนึ่งไปซื้อแรชฟอร์ดแล้วก็เอามาขายได้ไหมเนี่ย โอ้ โอ้ ผมไม่ซื้อส่วนใหม่ครับ เพราะว่า LW ครับ จริงๆจะมาหา M เนี่ย แต่ผมมาเอา LW นะครับ เม็ดส้ม เม็ดต้องส้มด้วย ต้องเม็ดส้มนะครับ OVR สูงสุด รู้กันนะครับว่าผมจะเอาใครมา ทุกคนอาจจะไม่รู้ แต่ผมรู้ ก็ไม่ใช่การ์นาโช นี่ โอ้โห ไม่พอ ปะโถเอ๋ย ฮัลโหลเวิลด์ ตังค์ไม่พอจ้า ตังค์ไม่พอจ้า ตังค์บ่พอ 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 นี่ครับ อินสโนบแดม โนบแหนม อิสเนียแหนแหนม แหนมอินโนบแหนม โนบแหนม อิชาเนมาแหนม อินสโลบแหนม โนบแหนม หาอยู่ครับหาอยู่ครับ หาอยู่ครับ หาอยู่ครับ ห้าเท้า เท้าข้างละห้า โอ้ my god สเปคเลยอย่างนี้สเปคเลยอย่างนี้ อยากได้เม็ดม่วงอ่ะจอง จองจองอย่างด่วน ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ดูไปแล้วห้าเท้า บาโรบาดินี่ดูก่อน ไม่ใช่ ใครอยู่เนี่ย เดี๋ยวใครเนี่ย เม็ดม่วงไม่พอ มันต้องเม็ดแดงเดี๋ยวมันไม่ถึงใช่โถ่ ต้องสองเท้า เอานี่แล้วกันนี่ ถึงสเตตข้างในจะกากนิดนึง แต่ว่าก็ห้าสองเท้าอ่ะแต่ว่ามันสองเท้าไง ชอบนักเตะสองเท้านะครับ ซื้อไปครับรอ รอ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 ทั้งวันไม่ได้สักที เฮ้ยตัวนี้ได้นะ แต่ถ้าตัวนี้ได้เลยอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้สองเท้าอ่ะเด้ แต่มันได้ความเร็วอ่ะเด้เอ สะอึกอย่างเดียวเลย โอ้ เลี้ยงแล้วก็ หาวอะไร เฮ้ยหาวซะด้วย ตัวนี้ก็ดีนะไม่ได้กาก ไม่ได้ไก่กาปลากระป๋องปลากระแป๋งเลยนะเนี่ย มินามิโน มินามิโนมาโนหรือเกินอะไรวะเนี่ย คือตัวนี้เราเอามาร์เคมาเทนก็ได้นะ คือเนี่ยมันจะขึ้นเม็ดแดงแล้วผมว่าไม่เอาดีกว่า ซื้อก็ไม่ออกขายก็ไม่ได้อะไรวะเนี่ย พูดอะไรเยอะแยะ เนี่ยนี่แหละ ผมว่าดีสุดละ เดี๋ยวเอาไปตีขึ้นเม็ดม่วงครับ แต่รอก่อน รอเดือนหน้าก่อน รอเดือนหน้า นะครับ รออีก 4 อาทิตย์ครับ รออีก4 อาทิตย์ เดี๋ยวได้เจอตัวนี้เม็ดแดงแน่ นี่เม็ดม่วงครับ น่าจะนานอยู่นะ ผมว่าน่าจะนานอยู่แหละนะ ผมนี่ไม่ค่อยเก่งหรอกครับ ก็เล่นไปวันๆนะเล่นแก้เครียดเฉยๆแหละนะครับ น่าไม่ได้เล่นทำทงทำทีมอะไรดีๆเหมือนเขาหรอกครับ นะ ทีมผมโกยัง stat กากเลยตอนนี้ 90 ก็ถือว่ากากนะครับ 90 ไม่ถือว่าเก่งเท่าไหร่นะ เอาวาดี้เปลี่ยนลงแทนเลย อย่าเพิ่งจะเย็นๆเพิ่งลงได้นะครับ แต่ว่า เลวาน แต่ว่าดอสกี้เนี่ยหรือว่าเลวานดอสกี้เนี่ยเล่นดีอยู่นะ จับมือครับ น่าจะไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดอ้าวไม่ใช่อย่างนี้อ้าวคู่แข่งออกไปแล้ว นึกว่าแฮกปะโท นึกว่าโปรแหม นึกว่าโปรโมชั่นขายสินค้าปะโถเอ้ย แล้วเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้โอ้โห นิดเดียวครับ นอนเล่นแล้วมันรู้สึกแบบไม่ได้ feel เท่าไหร่เลย ลุกขึ้นดีกว่า ผมรู้นะว่าเขาจะส่งให้ใครอ่ะ อุ้ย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  ปั่นครับเข้าไม่เข้าโอ้ยบโดเอ้ยบโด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 เฮ้ยโดนโดนไปไหม สวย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  เจ็บเลยจังหวะนี้ฟานไดปั่น ติดหน้าปั่นอีกทีเข้าโอ้ย เฮ้ย นิ่งเลยโอบลักนิ่งเลย โอ้โห สาม สอง หนึ่ง ซอนโช เข้าแน่นอน ไม่ ไอ้ อุ้ยลูกสูตรเกือบเสีย อ๋อโอ้ย สะอึกอย่างเดียวเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงไม่เข้าอ่ะโอ้อ่ะเขาเซฟเกินอ๋อสะอึกอีกแล้ว อุ้ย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  ปั่นเข้าประตู อ่า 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 จอร์จวอชิงตันไป หุยหมุนผิดทางซอน เอ้ยโอบลากเซฟเกินไป โอบลักเซฟเกินไปอ่ะผมยิงไม่เข้าอ่ะ หรือว่ากองหน้าผมกากหรืออะไร ยิงไม่เข้า หลายลูกแล้วไม่เข้าแล้วเนี่ย เข้าแน่นอนลูกนี้ เลวัน จะชนะแล้วแหละแต่ว่ามัน โอ้ยยิงไม่เข้าอ่ะ มันต้องเข้าแล้วแหละ แต่ว่ามันติดกองหลังบ้าง เซฟบ้างโอ้โหสารพัดสารเพเลยฮะ โกเขาลูกเล่นเยอะจริงอ่ะ แพ้ไม่ได้นะเฮ้ย ยิงเข้าไปตั้งเยอะนะเฮ้ย โอ้ เฮ้ยโมงได้ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ฟานไดโมงสู้ไม่ได้ บ้านะ บ้า โอ้โห โอ้โหสู้ไม่ได้อะกูหลักมันเหนียวเกิน บ้าไปแล้ว โอ้โหสู้ไม่ได้ครับ เล่นดีแล้วแหละเล่นดีแล้วแต่ <sighs> ไปดู stat โอบักเขาหน่อยกันดีกว่า คือกำลังจะไปนี่คือกำลังแบบว่าผมคิดแล้วเปิดมาอย่างนี้ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก เปิดมาก็ไม่โดนหรอกนะครับแต่สุดท้ายโอ้โหโดนได้ยังไง นี่ขนาดเทน10นะ ไม่มีทางนะผมว่าเขาใช้อะไรหรือเปล่าเนี่ย โกมันไปกินอะไรมาหรือเปล่า โอ้ยโกมันก็เหนียวเกินไป จะแพ้ไม่ได้นะแมตช์เนี่ย แพ้ตลอดชอบด้วยเกินแพ้เนี่ย โอ้โหเจอทีมหนีตายครับผมฝรั่งเศสครับตอนนี้กำลังหนีตายฮะ มาเจอกับทีมกากๆอย่างเราโอ้โห มาเจออะไรตอนนี้ มาเจอทีมหนีตายครับ อย่าหวังเลยว่าจะรอดถ้ามีอีซักเนี่ย ถ้ามีอีซักนี่เล่นเก่งแน่นอนครับ แต่เขาอาจจะเจอโอบลักมัน เหนียวอ่ะโอ้ยิงไม่เข้าอ่ะ ผมก็กะว่าเสมอเสมอเสมอนะครับผมสุดท้ายไม่เหมือนะฮะตอนนี้ เขาชนะนะครับผม เพราะลูกเปิดโมงนะ เปิดโมงบ้างดี เดี๋ยวตกใจ เกือบแล้วเกือบเสียบอลแล้วเกือบเสียบอลแล้ว ปั่นเข้าไม่ หัวร้อนเลย โอ้บลักมันเหนียวอ่ะ สู้ไม่ได้สู้บ่ได้ผมสู้บ่ได้ผมสู้บ่ได้เอาอ๋อ เฮ้ยปล่อยหลุดปล่อยหลุดปล่อยหลุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นเย็นสิค่อยๆพูดค่อยๆจากัน เปิดในระยะนั้นไม่มีเข้าครับ มาแล้วไงอันนี้สอดไส้ช็อกโกแลตได้โอ้ จะส่งก็ส่งไม่ได้ส่งไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านเลยผ่านเลยทีมนี้หนีตายครับแต่ว่า หนีตายครับ ผมก็หนีตายเหมือนกันเนี่ย อุ้ยอุ้ยเอ้าจะส่งให้เลวาน โอ้โห บอล เสียบอล ตอกโอ้โหไม่คิดว่า skill มันคือตอก ตอกไปหาเขาเลยฮะ ครับหมดครึ่งแรกมันหมดเร็วจังวะ เขามีจาดอนเขามีจาดอน เขามีจ่าดอนด้วยนะเขามีจ่าดอนซานโชนะฮะ คือแบบว่ายิงไปแล้วอะไม่เข้านะฮะ ยิงติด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 ไม่ใช่ไม่เข้าติดครับ ถ้าเขาใช้ skill นี่คือกำลังเล่นอยู่แน่นอน วิวิไปไปไปสวยสวยสวยเขาบีบด้วยเขาบีบด้วยวิเล่นเป็นนะเนี่ยว้าว สอนอุ้ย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 สอนสอนสอนได้สอนได้สอนได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สอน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 ปั้นอ้าวเข้าครับ เข้าแก้ตัวได้แก้ตัวได้ซอนแก้ตัวได้แหม ซอนเบอร์2ยังไม่เปลี่ยนเบอร์เลย โอ้โหซอนเบอร์2อะไรครับเนี่ย ให้มาที่ซอนครับเขาบีบอยู่นะแต่ว่าก็ยังสู้ผมไม่ได้นะ โอบักตานี้ไม่ save นะโอบักตานี้ไม่ save โอบักตานี้ไม่ save เฮ้ยโอบักมัน save เหมือนใน TikTok จริงๆไหม ใน TikTok นี่ทำคลิป save เอา save เอา เหมือนกันเลย ไม่ต่างกันนะฮะ ทีหนึ่ง อะไรอ่ะ เอ้าอะไรอาจารย์ เอ้า ก็เขาวิ่งมาชนผมเองอ่ะ ก็ผมใช้ skill ผิดด้าน โอ้อาจารย์ก็ผมใช้ skill ผิดด้านอาจารย์ ยังรอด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 จากอีซัก หุยอีซักเตะออกด้วย เปิดไกลสุดเลยสอนเลย สอนโมงได้อยู่แล้ว นั่นไงมันไปถอยง้างโมงปะโถ วิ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 โอ้โหสกัดได้อะไรมันสกัดแบบงงๆเลย สกัดได้โอ้โห สกัดได้ไง สกัดได้ไงก่อน อุ้ยพี่เก พี่คนนั้นน่ะสกัดได้ไงอะครับ อุ้ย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 โอ้โหมาอย่างนี้เลย บอลพุ่งมาอย่างนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำยังไงต่ออู้อู้ซ่อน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  จะส่งให้ซันไม่ได้ ส่งให้กองกลางไปจื้อ ส่งให้ซันเฮ้ยเนาะ อีนี่มันเข้าใจเรายากจริงๆนะ โอ้ยจะชนะอยู่แล้วเย้ จะส่งให้ซอนอ่ะโอ้ โอ้โห จะส่งให้ซอนไม่ได้ส่งให้กองกลาง อะไรของ EA วะเนี่ย เฮ้ยอย่า เสมอทีมหนีตายจะบ้า ซอนมันวิ่งขึ้นไปแล้วอ่ะผมกะว่าจะส่งให้ซอนสุดท้าย ไม่เหลือครับ โอ้ย โทษ EA ไว้ก่อน นะฮะ จะชนะแล้วนิดเดียว EA EA ระบบอะไรของ EA วะเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย โอ้โห แค่นาซาก็น้ำตาไหลแล้วอ่ะ คือจะยิงเข้าได้ยังไงครับเนี่ย มันก็มีโอกาสก็ซอนปั่นนะมันเข้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าซอนนี่ปั่นอ่ะมันยังไงมันก็เข้าอ่ะ โอ้เขามีตัวนี้ด้วยยังไม่ได้เทรนนะเนี่ย ไม่หวือหราอะไรมากครับผมเคยเห็นทุกตัวแล้วนะครับ นำก่อนหน้านะครับโอ้มีOVR ทีมอยู่ที่103ว้าวคัมโปสโอ้โหปั่นเข้าแน่นอนนะครับไม่ต้องถามถึงนะครับคัมโปสไม่ค่อยเหนียวนะครับ ยกเว้นถ้าบัฟให้มันแบบว่า เหนียวเหนียวขึ้นนะครับ ถ้าโดนพวก อย่างพวกฮาแลนด์นี่ยังไงก็เข้าเลยครับผม พวก stat สูงๆยังไงก็เข้านะครับผมไม่เหลือหรอกนะครับ โรเบโตคาร์ลอส โลกาโตคาร์ลอส โรเบโตปาลอสนะครับผมปาลอสนะไม่ใช่คาร์ลอส โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สนุกกันหรือเปล่านะครับ นัดที่แพ้นี่ คือแบบว่าโอ้โห มันแพ้ได้ยังไง นะครับคือมันแพ้ได้ยังไงอ่ะคือปั่นไปตั้งหลายลูกอ่ะ แต่ก็ยังแพ้อ่ะ ส่วนนัดที่เสมอมันก็เสมอได้ยังไงวะเนี่ย นะ คือมันจะไม่เสมอเว้ยถ้าผมอ่ะไปส่งให้ ซอนอ่ะ มีโอกาสได้ลูกที่9แต่ผม โอ้โหผมเล็งไปที่ซอนแล้ว แต่ดันส่งให้กองกลาง และนี่คือทีมที่ผมแพ้ ปั่นตั้งหลายลูกไม่เข้าสักลูก มันเศร้าเลยอ่ะคือแบบเศร้าอ่ะ สุ่มย้อมใจสักหน่อยสุ่มเพชรย้อมใจ นะฮะ ไม่ใช่อันนี้ ซีดานต้องมานะเอ้ยโดนารุมาโดนารุมา อ้าวใครดี มีเลงด้วย รู้แล้ว ฟอสเตอร์ต้องมาแล้วนะฮะ ฟอสเตอร์ตัวที่ผมอยากได้ที่สุดเนี่ย ปั๊ปปี้ขอหน่อยปั๊ปปี้ปั๊ปปี้ขอหน่อย กับนี่เมสซี่ได้ขอเมสซี่ขอเมสซี่ขอเมสซี่ถึงผมจะไม่ชอบ เมสซี่ก็ตาม แต่ผมก็อยากได้เพราะว่าเมสซี่เล่นเก่ง นะฮะ แต่ตัวที่ผมอยากได้ที่สุดแล้วเอาไปเล่นมากที่สุดเนี่ยยิ่งกว่าเมสซี่ก็คือตัวนี้ครับ เดมเบเล่นะครับผมนะ กองหลังก็ฟานไดอะแต่มันไม่มีการันตีฟานไดอะดิ2แพ็ค 1,000 พอย ไม่ใช่ 1,000 เพชร ไม่มีฟอสเตอร์ด้วยอยากได้ฟอสเตอร์ อยากได้ฟอสเตอร์ ไม่มีฟอสเตอร์ให้แจ็คโต โอ้ฟอสเตอร์โอ้ ใส่เป็นตัวสำรองไป ทีมราคาจะแพงขึ้นทันที นะครับใส่เป็นตัวสำรองไงนี่ยอม นี่กองหน้า CM ออกมาทำไมก็ไม่รู้ น่าจะหมดยุคของวาดี้แล้วแหละนะ ผมคิดว่านะ น่าจะหมดยุคของวาดี้แล้วอะ คือวาดี้เขาก็เฉิดฉายนะครับไม่ได้ เล่น กาวอะไรเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าวาดี้เนี่ยเป็นคนที่เฉิดฉายที่สุดในทีมนะครับผม แต่ว่าณวินาทีนี้เนี่ยเราก็ต้องจากกันแล้วนะครับเพราะว่าวาดี้เนี่ย ก็ได้เล่นไปหลายวันแล้วนะครับ เขาเนี่ยยิงดีเลี้ยงดีแต่ส่งไม่ดีนะครับผมก็เลยเลือกตัวที่ มืออาชีพมาเล่นดีกว่านะครับ นะทีนี้ก็ต้องหมด ยุคของวาดี้นะครับเราก็ต้องมาอำลาวาดี้นะครับ นะ มา เดี๋ยวคลิปหน้าครับจะเป็นแมตช์อำลาวาดี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ